สวัสดีวันอาทิตย์ครับ วันนี้ เดี๋ยว เราจะ ไปหว่านปุ๋ยนะครับ นาที่อำเภอลำดวน ก็ เดี๋ยวจะไปซื้อปุ๋ยก่อนนะครับ ไม่รู้วันนี้ราคาจะขึ้นเยอะมากน้อยยังไงนะครับ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ร้านขายปุ๋ยแล้วกัน วันนี้ฝนปล่อยเม็ดเล็กๆนะครับ ไม่รู้ว่าที่นาจะเป็นยังไง รถจะเข้าได้ไหม เพราะว่า นา ทางลำดวน ทางไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ พื้นที่ประมาณสามสิบกว่าไร่นะครับ ก็ ปลูกข้าวไว้แล้วก็ถึงช่วงครับ ถึงช่วงน้ำไม่เยอะหรอก แต่ว่าก็ถึงช่วงที่จะต้อง หว่านปุ๋ยนะครับ เพื่อที่จะให้เขามีในส่วนของ แร่ธาตุนะครับ เอ็น พี เค นะครับ เพื่อที่จะ ให้ลำต้นแข็งแรงพอที่จะ ออกรวงได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านปุ๋ยแล้วกันครับ วันนี้น่าจะ ล่มทั้งวันนะครับ เพราะว่า มีเมฆฝน นิดหน่อยนะครับ ท้องฟ้าเปิด เหมาะสมกับการใส่ปุ๋ยครับ เอ๊ะเราจะไปดูว่าราคาปุ๋ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ จะพอได้ซื้อยี่ห้อไหน ตัวไหนนะครับ ก็เพราะว่า แต่ละปีนะครับ ราคาปุ๋ยมันไม่เท่ากันเลยนะครับ ขึ้นยิ่งฝนตกนี้ก็ยิ่งขึ้นทุกวันนะครับ วันละสิบบาท ยี่สิบบาทก็มีนะครับ บางยี่ห้อ ก็ ต้องเลือกใช้นะครับ ให้เหมาะสมกับลักษณะของดิน แล้วก็ ในส่วนของปุ๋ยนะครับ ให้มันเหมาะสมกัน เพื่อที่จะ ทำการ เพิ่มผลผลิตให้ได้นะครับ เพราะว่าราคาข้าวทุกวันนี้ก็ถูกมาก ใช้คำว่าถูกมากเลยนะครับ มันสิบบาท พอไปขายมันจะเหลือแปดบาทเก้าบาทแค่นั้นแหละครับ ถูกตัดค่านู่นค่านี่ไป ถึงแล้ว ซื้อที่นี่นะครับ เพราะว่าที่อื่นไม่เปิดนะครับ วันอาทิตย์ มีให้เลือกหลากหลาย ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ยี่ห้อไหนราคาเท่าไหร่ จะได้ตัวไหนไปใช้วันนี้
ห้าร้อย เพียงสองร้อยห้าสิบ ได้ได้สี่เหลี่ยมแล้วกันนะ
สิบหกแปดแปดนี่เริ่มที่เท่าไหร่ครับ
อะไรนะคะพี่
สิบหกแปดแปด
ของอะไรคะ
หัววัว
เจ็ดร้อยแปดสิบค่ะพี่
แล้วของ
สิบหกแปดแปดพี่ใช้เป็นถุงขาวหรือถุงเหลืองคะ
อะไรนะครับ
สิบหกแปดแปดหัววัวพี่ใช้เป็นถุงขาวหรือถุงเหลือง
ต่างกันยังไงครับ
พลังเอ่อถุงเหลืองยูเรียเยอะกว่า
อ๋อ ถุงเหลืองยูเรียเยอะกว่า อ่า ถ้าถุงขาวนี้ จะเท่าไหร่
หกร้อยค่ะพี่
ถ้าถุงขาวหกร้อย ถุงเหลือง
หกร้อยสามสิบ
หกร้อยสามสิบ อืม แล้วถ้าสูตรเดียวกันมียี่ห้อไหนอีก
แล้วก็จะมีเป็นของ ม้าบินอ่าอ่าอ่ามีเป็นของพี่แตนค่ะ
ของอีแตน
แล้วก็มีม้าบินของพี่กระต่าย
ม้าบิน
กระต่ายหกร้อยค่ะม้าบินห้าร้อยเก้าสิบ
กระต่ายหกร้อย ม้าบินห้าร้อยเก้าสิบ เอาอันไหนดีล่ะทีนี้ เอาหัววัวแล้วกันครับ เอาถุงขาวแล้วกัน หกร้อยบอก
จ้ะขาวหกร้อย ถ้ากระต่ายก็หกร้อยเหมือนกัน
อืม
ราคาเหมือนกันเลย
เดี๋ยวมันมีอันไหนอีก
สิบหกแปดแปดกระต่าย
ไอ้พวกนี้มันใส่ดินดินทรายได้ไหม ใส่ดินทรายได้ไหม ใส่ดินทรายได้ไหม
ไม่ใส่ดินทราย
โอเค
ถ้านาดินเหนียวสิบหกยี่สิบถุงค่ะ
โอเค เอาหัววัวครับ หัววัวขาว สิบกระสอบ เสียเงินเรียบร้อย สอบหกร้อย ขึ้นทุกวันนะครับ ขึ้นทุกวัน ขึ้นทุกวันนี่ไม่ใช่ ขึ้นปุ๋ยนะครับ ขึ้นราคาครับ ฝนตกเม็ดเดียวก็ขึ้นแล้วครับ ตามที่เขาว่าเลยครับ คนรวยก็คนขายปุ๋ยกับคนซื้อข้าวครับ คนทำก็ไม่รวยหรอกครับ ทำ ทำเพื่อ เขาเรียกว่าไง เอ่อ สืบสานนะครับกับ ลักษณะของ ครอบครัวนะครับ ที่มีพื้นฐานทางด้านของ การทำนา เดี๋ยวให้เถ้าแก่ก่อน สิบหกแปดแปดหัววัวพลังหนึ่ง กระสอบขาวบอก ข้างนอกนะครับ ใหญ่โตครับฝั่งนี้เขาขายเหล็ก ร่ำรวยร่ำรวย เรียบร้อยพร้อมออกเดินทางนะครับ เก็บปุ๋ยเรียบร้อยสิบกระสอบก็ เดี๋ยว กลับบ้านนะครับกลับไปเอาเครื่องพ่นปุ๋ยก่อนนะครับกับอุปกรณ์ส่วนต่างๆก็เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ ถึงหมายแล้วครับ เกือบไม่รอด ดูจากสภาพรถ สี่คูณสี่บลูทูธของเรานะครับ ที่งานวันนี้ ช่างไก่ช่างโด ฝาแน่นนะครับไม่ใช่ฝาหลวม สิบกระสอบ ก็ หวานไปพักไปครับ วันนี้ตั้งเป้าหมายว่าหนึ่งวันต้องเสร็จ กับพื้นที่ ปลูกหญ้า ไม่น่าจะเรียกว่าปลูกข้าวนะครับปลูกหญ้า ประมาณนี้ สามสิบกว่าไร่ครับตรงนี้ ก็ อย่างที่เห็น ด้วยสภาพที่ หว่านพร้อมฝนนิดนึงแล้วก็ ฝนก็ทิ้งช่วงก็เพิ่งมาช่วงนี้ ก็พอได้ดินชื้นๆนะครับ ดินชื้นๆก็พอได้ใส่ปุ๋ยเพราะถ้าไม่ใส่ก็ น่าจะไม่ได้ข้าวนะครับ ยาวไปนู่นครับ ซ้ายและขวายาวไปเลย เอออันนี้พอง ดะเลย เริ่มแล้วครับแปลงแรก ก็ หวังผลให้ข้าวดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่รู้หว่านปุ๋ยให้ข้าวหรือหว่านปุ๋ยให้หญ้า แต่ในกระสอบเขาเขียนว่าปุ๋ยนาข้าวนะครับ ต้นหญ้ามันน่าจะไม่กินหรอกมั้งครับ
เดินได้เลยโดนมดกัดเดินได้
ยืนเดินอยู่คอนกรีตบ่จะให้ไม่เจอมด
แต่ว่ายืนที่เรา
พูดตลก ตา อย่าสั่นวะ
โอ้สั่นอีก
ลุงนี่ซื้อฝารวมเดือนเนาะเมื่อกี้เนาะ
อืม
ติ๊กติ๊กเลยตอนนั้นเลย
อืม ติ๊กโมเดินมือ
ถูกมั้ย ใช่ โดเมื่อกี้เก่งไงวะ
มันมีอยู่สามเส้นเอง
ไม่เอามีดมาด้วยนะ ใหญ่ลำพังนะเตเอาเลยไก่เกียร์รถมึงอ่ะตัดตัดเลย ไก่
หืม
เกียร์รถมึงอ่ะ
ไม่ได้มา อาจารย์จะถ่ายคลิปแล้วผมอายด้วย
ท้ายมึงอายอ่ะ
นู้น
ทีเมื่อวานดึงปื๊ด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 ออกหมด
อืมมันคงเย็บคนละยี่ห้อกันมั้ง
อันเดียวกันนี่ครับ
อ๋อ
ไปทางนู้นดูอาจารย์
พลาด ผิดพลาดแน่นอน
เออ
เพลงพวกนู้นอีกอะ
ไม่ไม่อันนี้แค่แค่สองแปลงนี้
ตรงไป
แล้วก็ยาวไปนู่นเลย เออ นู่นมันจะมี ถนนอยู่ฝั่งนู้นด้วยนู่น
อืมผิดด้านไอ้เวนเอ้ย
ระหว่างที่ไปทำเพลงนู้นเขา เลิกหลับ ไปฝั่งนู้น
มึงแกะมึงมาแกะฝั่งท้าย
ครับ
สวย ดูไว้นะครับ จะได้ไม่ ไม่ทำแบบมันอีก ไม่อยากจะพูดว่าโง่เท่าไหร่นะครับ
ลืมดูครับลืมดูเมื่อกี้
เอาสวมก่อนแล้วหักมาก่อน โชว์วิชานะครับ
เนี่ย
หักน้ำแข็ง
โอ้เฮ้ย ไปสามสิบบาท
หนูเอาเนี่ยแหละจ๊ะไปอันนี้กูจะยกไปนู่นมันเบา
เฮ้ย
เออ
ลงที่นี่เลยใจ
ครับโอ้โหนี่
จับแล้วเออ
อย่าสั่นนี้
ยีไปออกเลย มึงฉีกถุงแม่นี่นะ
โรชี
พอ เออ แล้ว ออกแล้วกูเลยไปพอแล้ว ไม่ได้เดินกี่รอบดิ <laughs> เดินจนเมื่อยใส่ทีละครึ่งถัง
เดี๋ยวใจเย็นๆครับไม่ต้องใจร้อน แดดมันร้อนอย่าใจร้อน
ลำแล้ว
เดี๋ยวแดดออกทางน่าจะแห้งขึ้นแล้วก็น่าจะออกรถเบาได้ เมื่อกี้มารถหนักเฉยๆทั้งนั้นติดแล้ว
ดูแต่ดูแต่นั่นน่ะ ยุบไปยังเยอะ ถ้ามันถ้าแล้วมารถเบาแล้วมาเหยียบไม่ถึงดินนะปริ้วเลยอย่างงี้
เรียบร้อย
พอยัง
เอาเลย มาฝั่งนู้นเลยไกลไปไว้อีกสอบหนึ่ง
ฮะ
ไปไปไว้อีกสอบหนึ่งเลย ตรงฝั่งนู้นแล้วก็กลับมาฝั่งนี้ค่อยเอาตรงนี้เลย
อืม
ไปไปเอาไม้อีกสอบหนึ่งพอดีเลย
ถึงตรงไหนถึงปืนนู่นเลย
ไม่รู้ อีกทีไปเลยไง
ก็ นู่นนะ เออเดี๋ยวกูเดินนำให้
อาจารย์เดินไปรอ
ไม่เอาไปเอามาก่อน
นี่ครับอันนี้เดินก็ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวไว้ตรงนี้เลย
ไอ้นี้วันนี้แหละให้โดนมาเติม
โอ้ยไกล
อึ๊บ นี่นะครับวิถี ชาวนา วัยรุ่นทำนาครับทำคนเดียวไม่ได้แล้วครับต้องมีพรรคพวกมันเหงาครับ พอได้หยอกได้ด่ากัน วันนี้รับบทบาทตัวแบกครับ ปกติเป็น มือหวานก็ ยกให้ทีมงานเขา แบกให้เขาแทนวันนี้ ก็ทั้งหมดนี้แหละครับก็วางแผนการ ลงกระสอบก่อน เปลี่ยนฝั่งครับมาฝั่งด้านหลังของนาเพราะว่า ขน ไม่ไหวครับก็เลยมาฝั่งนี้ สวยงามครับแปลงนี้ ของใครไม่รู้นะครับ ของตัวเองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แปลงนี้ของเขาครับ สวยครับมีน้ำมีหญ้านิดหนึ่ง แต่ก็เขียวเข้ม สงสัยจะโดนยูเรียไปแล้ว เหลืออีกสองแปลงครับก็จะมาดูกันว่า ฝีมือของช่างไก่ ได้เรื่องหรือเปล่า
โอ้ยอายตัว
เดี๋ยวจะถ่าย before after ให้นะครับว่าหลังจากที่ใส่แปลงนี้ไป
โอ้ย
หลังจากที่ใส่นะครับเดี๋ยวเราจะดูตอนเกี่ยวเลยนะครับว่าเป็นยังไงหรือไม่ก็ถ้ามีเงินหน่อยก็อาจจะใส่รอบสองนะครับ
ใช้หวานใหม่ครับ
ถ้าเป็นกินเหล้าก็ ชงเองกินเองนะครับแต่นี้ก็ลินเองพ่นเองครับ สตาร์ทเองยกเองครับ
<laughs> อ่าทำตามหน้าที่นะครับตอนนี้
เนี่ยก็แบบนี้แหละ
เอาให้พอด้วยนะครับ
แล้วก็
อย่าเปิด อย่าเปิดเลย เดี๋ยวผมให้ให้มึงไปซื้อมาใหม่เลยเอาตังค์มึงซื้อด้วย
เย้
ไปแบ่งซื้อเป็นกิโลอะ
โอ้อายตัวอาจารย์สายกล้องอาจารย์
เนียนไปซื้ออาหารปลามาหวานเนาะ
เพื่อเอาอาหารปลาหลังเลย
อืม
ไอ้ ไอ้เหี้ย
สตาร์ทแล้วครับสตาร์ทแล้วไปแล้วครับ ฉีดทิ้งพ่นทิ้งพ่นขว้างนะครับ ไม่รู้มันเดินแนวไหนของมันนะครับ แหวกเข้ากลางก่อนไม่รู้มันเดินแนวไหนครับ
ยาต้องแถวตัวต้องตัว
<coughs> เสร็จแล้ว เก็บของกลับกัน ใช้เวลา สองชั่วโมงกว่า เกือบสามชั่วโมง
แน่นอนครับตัวนี้ เรียกว่าเร็ว ที่เคยใช้มาอ่ะที่
เร็วแล้วไอ้ไก่ไม่ได้ยกเลย มีแต่พ่อกูยก
แต่ก็เร็วอ่ะ ตอนวันนั้นที่ผมทำกับน้องไอ้น้องไอ้ตูไปตั้งแต่ตีห้าเสร็จเจ็ดโมงอ่ะ
แปลงไหน
เจ็ดเจ็ดกระสอบ หน้าตาผม สิบสี่ไร่
เรียบร้อยสิบกระสอบ หกพันบาท
โอ้โห
สอบละหกร้อยสิบหกแปดแปดโหคันไถ
หกแปดแปด
เข้าได้นะครับโฆษณาเข้าได้นะครับใช้ทุกปีนะครับ
โอ้โห
สปอนเซอร์ต้องเข้า
ใช้ทุกปีนะครับหัววัว ก็ดีเพื่อน
ยี่ห้อนี้ดีที่สุด
ทำอยู่ยี่ห้อนี้ด้วยครับก็ไม่ได้ส่วนลดหรอกครับ บอกให้เอาเสื้อ ปุ๋ยแถมมาให้ก็ไม่เคยถึงผมสักทีครับ ถึงแต่เพื่อนที่อยู่กาบเชิง น่าเป็นหนึ่งมัดไม่แบ่งเพื่อนเลยครับถ้าได้ยินก็ ส่งมาให้เพื่อนบ้างนะครับ ทางนี้ไม่ได้เลย มันอยู่ทางกาบเชิงหมดนะครับก็ฝากถึง เพื่อนด้วยและกันที่อยู่ ทางบริษัทหัววัวคันไถ ใช้ทุกปีใช้ทุกปีนะครับ
หัวงัว หัวงัวนี่ต้องใส่กี่รอบเดียว
อ่า ล้างไม้ล้างมือก่อนนะครับ นี่เขาเรียกว่า หนองกันจานนะครับหนองกันจานอยู่บ้านกันจาน ตำบลอูโลก อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ บรรยากาศดีใช้ได้เลยถ้า เอาเต็นท์เอา โต๊ะมาแคมปิ้งนี่ น่าจะ work เป็นคุณครูโดดแล้วไอ้โด น้ำแค่นี้มันยังกลัว น้ำกำลังน่าเล่นเลย เจ็บแผลมากเลย หญ้าบาด เสียศักดิ์ศรีมากเลยโดนหญ้าบาด
อยู่แล้วเนี่ย
เดินไปว่ากูให้ยืมเสื้อผ้ากูกลับก็ได้
ไม่เป็นไรครับ
เกงขาสั้น
คุปลิงครับ
จะมีอะไรตัว
โอ้อาจารย์ดูควายวะ
อ้วกกันมาดิ หาไม่ออกครับ แจ๋วเลยเนาะไก่เนาะ น่าจะติดเก้าอี้พับมาด้วย ร้านค้าก็อยู่ใกล้ๆด้วยโอ้บรรยากาศ
อาจารย์ซื้อเก้าอี้พับที่ไหน
สั่งลาซาด้าเหรอ
เป็นสีอะไรไปเป็นเรื่องทาง
โอ้ลมเย็นนะครับบรรยากาศ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับทาง channel ของเรา จะมีคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับตามภาษาไลฟ์สไตล์ของผมเอง ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ